สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าจากประเทศอังกฤษนะคะ นี่ก็จะเป็น Underground Finchley Road นะคะ ตอนนี้เขาก็ได้เปิดทำการแล้วเนาะ พวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาปิดไปหลายวันเพิ่งมาเปิด เพิ่งมาเปิดเมื่อวานเอง โอเค ก็ไม่แพงนะคะ อยู่ตรงนี้ก็อยู่ที่ ที่ Finchley Road นะคะ Finchley road station เป็นร้านขายผักและผลไม้ ไม่แพงค่ะ ผักสดๆทั้งนั้นเลย ก็ประมาณปอนด์กว่า เนี่ยบีทรูทกำละปอนด์ห้าสิบ มีผักทุกชนิดสดสด มาซื้อได้นะคะ พวกแคลก็กำละ กำละปอนด์เอง ดูสิถุงละปอนด์เดี๋ยวจะมาซื้อ เนี่ย สดมากเห็นไหม หัวไชเท้าหัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวกลับมาซื้อ พวกบีทรูท บีทรูทนี่สุกแล้วนะ เรา บีทรูทสุกเราซื้อไปแล้วกินได้เลยเนาะ ขิงอันเบอเร่อเลย มะนาวก็สี่ลูกต่อหนึ่งปอนด์นะคะ strawberry ลูกเบ้อเร่อเลย มีส้ม มีพวกแพร ดูลูก cherry ซะก่อน ลูกพลัม <gasps> ลูกเท่าไข่ ลูกใหญ่มาก มีมะม่วงด้วย มาซื้อกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็น business สำหรับคนที่ local เนาะ กิจการน้อยอะเนาะ เนี่ย มาสะดวกสบายค่ะ รถเมล์ผ่านเบอร์สิบสาม หนึ่งหนึ่งสามก็ผ่าน Finchley Road Underground นะคะ มาได้ ของไม่แพงดูผลไม้เขาสิ cherry ลูกใหญ่มาก สวยมากค่ะ I'm so sorry เนี่ย ไม่แพงค่ะ ไม่แพงถูกมากเลย เขาขายถูกมากที่นี่ ยิ่งมาเย็นๆนะ ขายด้วยแถมด้วย cherry ตอนนี้ก็ประมาณสี่ปอนด์ต่อครึ่งกิโลเนาะ การ์ดก็ได้เงินสดก็ได้นะคะ มาซื้อได้เลยนะคะ เจ้าของเขาแอบอยู่ตรงมุมเขาบอกถ่ายได้เลยเขาบอกถ่ายไปเลย แต่ห้ามถ่ายฉัน เนี่ย ถูกกว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอีกแล้วเขาของสดทุกวันเขาเอามาทุกวันเลยค่ะ ขายหมดทุกวันเพราะว่าคน คนเขาขายเขารู้ว่าวันนี้เขาขายเท่าได้เท่าไหร่แล้วหมดเท่าไหร่เนาะ มาได้เลยนะคะถ้าใครอยู่ใกล้ๆ